ดวงแก้วกับดวงจิตต่างกันอย่างไร และเกี่ยวข้องอย่างไรกับดวงอาทิตย์ ดวงแก้วย่อมาจากดวงแก้วจักรพรรดิระดับมหาเทพขึ้นไป หรือปัจเจกขึ้นไปถึงระดับพุทธเจ้า เป็นรัศมีแก้วครอบเจ็ดชั้นขึ้นไป หลากหลายสี ดวงอาทิตย์จะมีลักษณะเป็นวงกลม ปกติมีแสงสว่างในตัวเอง แต่จะมีสีสันเฉพาะเจาะจงตามสภาวะที่เกิดในเวลานั้น ส่วนดวงอาทิตย์คือดวงใจ เปรียบเป็นทั้งสรรพสิ่ง สรรพคุณ สรรพพลังงานสีสันต่างๆเคยกล่าวแล้ว เป็นธรรมของพุทธเจ้าในแบบวัชรยาน ดวงอาทิตย์สามารถแสดงได้ทั้งหมดเป็นวงจรเจ็ดชั้น ถึงสิบสามชั้น มีสีมากกว่าสิบสามสี ไม่รวมสีผสมที่กำลังจะเกิดในยุคนี้คือยุคพระศรี พระอาทิตย์ทรงกลดจะมีฉัพพรังสีที่สว่างและชัดกว่าแต่ก่อนมาก จะมีแสงสว่างมากกว่าสามสิบแปดสี จากนี้กาลเวลาเป็นค่าอิสระ ค่าอิสระแทนที่วงจรธาตุ ทวิภาวะจะถูกแทนที่ด้วยไตรสภาวะ พระอาทิตย์จะสาดแสงวงจรของสายตาจะเปลี่ยน กำเนิดยุคสุริยะ ยุคพระศรี เกิดยุคธรรมบนท้องนภาทุกบทธรรมกลับกว้างไร้ขอบเขตไม่สิ้นดินแดน สุริยะจะเกิดการผสมสีใหม่ๆลงมา สาดส่องผ่านหมู่เมฆและท้องฟ้า จงร่วมกันเป็นสักขีพยานแห่งสุดยอดการข้ามมิตินี้โดยแท้จริงแล้ว ทุกวันนี้ก็เริ่มชัดเจน บารมีพระพุทธเจ้าจะทำให้ครามบทนี้คืออะไร ครามจากทุกข์ ครามจากการพลัดพราก ครามจากการจากลา หมายถึง ใกล้จะพ้นแล้วจากสิ่งไม่มงคลทั้งหลาย ใกล้สงบแล้ว ฉับพลันหมายถึงสิ่งใด พระเป็นเจ้าทำให้เกิดเดี๋ยวนี้ พระอาทิตย์จะมีสีฟ้า เป็นจริง อยากเห็นสายรุ้งวันถัดมาเห็นสายรุ้ง อยากได้โทรศัพท์ใหม่วันถัดมาได้โทรศัพท์ อยากเห็นท้องฟ้าสีม่วง อีกสองวันได้เห็นท้องฟ้าสีม่วง ฉับพลันคือทันทีทันใด จะฉับพลันได้อย่างไร จงอยู่ในพื้นฐานมนุษย์สามอย่าง สัจธรรม คุณธรรม ธรรมชาติ โดยไม่ลืมสามรู้ ทำได้สิ่งใด เท็จ ย่อมห่างไกลค่าความจริง ย่อมไม่เกิด สิ่งใดจริงย่อมเกิดฉับพลัน ดูใจ เท่ากับดูทั้งหมดในกาย ดูใจ เท่ากับโลกหมุนตามเรา ไตรสภาวะ คือ เกิด ดับ ฉับพลันในค่าจริง ย่อมไร้บังเอิญ เหนือกาลเวลา ค่าสิบสามวัชรยาน ทุกอย่างย่อมไหลเวียนหากันฉับพลัน ฉับพลันฉับไว รวดเร็วทันใจ เกิดจากค่าใจ ไม่ใช่ค่าจิต ใจเท่านั้นที่สร้างคุณค่า ใจเท่านั้นที่ไวจริง อะไรจริง ใจเท่านั้นที่ฉับพลันไม่วกวน ไม่ซ้ำซาก ใจเท่านั้นที่รู้ ที่ผู้เป็นเจ้าจะรับฟัง ใจเท่านั้นที่จะถึงพระเจ้า กฎเหล็กสามข้อ จากฟ้า หนึ่ง สละ สอง สัจจะ สาม สำรวม สละเพื่ออิสระ สัจจะเพื่อประกาศสิทธิ์ สำรวมเพื่อเข้าใจ ค่าจริงองค์สามไตรสภาวะในทุกช่วงเวลา ชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับการคาดการณ์ ทุกสิ่งที่เข้ามา ถูกกำหนดมาล่วงหน้า ผู้ที่เข้าใจจะรู้ว่า ไม่มีคำว่าบังเอิญ ผู้ที่ไม่เข้าใจก็ย่อมหาไปก่อนเรื่อยๆ ไม่พบคำตอบ ไม่สิ้นสงสัย สละเพื่อสะกดค่าจริงไว้ไม่ให้เป็นค่าเท็จ การสละทำให้ชัดเจนจากใจจริง สละ เพื่อให้เข้าถึงการเวียนเปลี่ยนของสรรพสิ่ง แท้จริงแล้ว การสละคือการสะกดตัวอักษรไว้บนฟ้า ตัวอักษรที่ว่านั้นคือคำว่าไตร แปลว่าสาม สละเพื่อละนาม นามใดก็ไม่สำคัญเท่าค่าจริง การสละเป็นสิ่งที่คนทำกัน